แขกผู้มาร่วมงานทุกท่านนะครับ เชิญเลยครับผม ถ่ายรูป ที่ ด้านหน้าจุดบริการประชาชนครับ ตัวแทนจากสภ.เขมราฐด้วยนะครับ เชิญร่วม ถ่ายรูปกับท่านนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการนะครับ จุดนี้เป็น จุดที่พักสายตรวจด้วยนะครับ สายตรวจ ของจากทางตำรวจและก็หน่วยทหารที่ออกตรวจตามกลางคืนสามารถมาแวะพัก ดื่มกาแฟได้ที่ตรงนี้นะครับ เขมราฐแล้วก็ ท่านผบ.ร้อยจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 นะครับ แล้วก็ ทุกทุกท่านนะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงที่มาร่วมงานในเช้าวันนี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เดี๋ยวบ่ายโมงเชิญอีกนะตรงวันนี้ก็มารับ คณะของจังหวัดมาตรวจจุดตรวจแห่งนี้แหละครับ มาที่จุดตรวจโชคชัยแห่งนี้บ่ายโมงตรง 13.00 น.เสร็จแล้วก็ จะไปที่ แยกหนองผือต่อนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่